เปลี่ยนชิ้นไม้ให้เป็นผลงานระดับมืออาชีพครับด้วย XYLON XYL1000 นะครับ เครื่องกลึงไม้ขนาด 1 เมตรกำลัง 1/2 แรงม้าแข็งแกร่ง ปรับความเร็วได้ 4 ระดับความละเอียดทุกมิติครับของงานนะครับ งานไม้ต้องมีครับ เปลี่ยนชิ้นไม้ให้เป็นงานศิลป์นะครับ ด้วย XYLON รุ่น XYL1000 ครับท่านครับ เครื่องกลึงไม้ขนาด 1 เมตรกำลัง 1/2 แรงม้าออกแบบมาเพื่อช่างไม้มืออาชีพ และมือสมัครเล่น ที่ต้องการความแม่นยำและความลื่นไหลในการทำงาน คุณสมบัติเด่นก็กำลังเครื่องนะครับ1/2 แรงม้า 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์มอบพลังงานที่เสถียรตอบโจทย์งานกลึงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับท่าน กลึงชิ้นงานได้สูงสุดถึง 350 มิลลิเมตรรองรับงานไม้ขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ระยะศูนย์กลางถึง 1,000 มิลลิเมตรนะครับเหมาะสำหรับงานกลึงเฟอร์นิเจอร์ ขาโต๊ะ ขาเก้าอี้ และก็ของตกแต่ง ปรับความเร็วได้ 4 ระดับครับ ซึ่งสามารถควบคุมการทำงานให้เหมาะกับไม้แต่ละประเภทได้นะครับ โครงสร้างแข็งแรงมั่นคงครับ ลดแรงสั่นสะเทือน ให้การกลึงไม้แม่นยำนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างไม้มือโปรหรือมือใหม่หัดกลึงนะครับ XYLON XYL1000 พร้อมพาคุณสู่ระดับใหม่ของงานไม้นะครับ สั่งซื้อวันนี้พร้อมรับประกันคุณภาพนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว